เลยนะครับ ในนี้นะครับเป็นเหรียญ5 บาทผมซื้อมาจากน้องท่านหนึ่งนะครับเขาเป็นพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ อันนี้ซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ มีกลุ่มซื้อขายเหรียญนะครับเหรียญของสะสมต่างๆคือมีการสะสมนะครับมีนักสะสมต้องการมีรุ่นหายากหาง่ายนะครับของที่ผมมารับซื้อมีการซื้อขายกันจริงๆอันนี้เป็นบางส่วนที่ซื้อมานะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นเหรียญอะไรแล้วก็ สังเกตยังไงให้มีราคานะครับ นี่นะครับการซื้อของออนไลน์นะครับ สิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องเช็คของโดยการ ตั้งกล้องถ่ายคลิปวิดีโอก่อนแกะพัสดุทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าเป็นของอื่นๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นแบบ เป็นอัตโนมัติเลยอ่ะคือเราซื้ออะไรมาเรา ซื้อขายออนไลน์เราต้องมีหลักฐานนะครับอันนี้ก็ถ่ายคลิปไลฟ์สดไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ เป็นเหรียญ5 บาท2เหรียญนะครับ นี่นะครับเหรียญ5 บาทรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำจุดสังเกตให้นะครับ5 บาทรุ่นนี้นะครับใครมีหยิบมาสังเกตให้ดีๆนะครับผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500ถึง 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ ดูวิธีการสังเกตด้วยนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะครับอันนี้ได้มา2เหรียญนะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังแบบนี้นะครับ5 ธันวาคมพ.ศ. 2520 พระชนมายุ50 พรรษานะครับ เดี๋ยวแสงมันน้อยไปหรือเปล่านะครับ นี่นะครับพอมองเห็นนะครับ5 บาท 5 ธันวาคมพ.ศ. 2520 นะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ พลิกมาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ มีตัวอักษรสยามมิน นะครับ อันนี้สยามมินทั้งสองเหรียญนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่าสยามมินนะครับ สยามมิน รัชกาลที่9สยามมิน รัชกาลที่9นะครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 บาทนะครับนักสะสมรุ่นเก่าๆอ่ะหรือว่า คนที่เล่นเหรียญนะครับเขาจะรู้นะครับว่าเหรียญรุ่นนี้หายาก นะครับแต่ว่ามือใหม่ผมเชื่อได้เลยนะครับว่า สับสนแน่นอนนะครับ มือใหม่สับสนแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการสังเกตให้นะครับ แบบที่ผมซื้อนะครับ สยามมินนะครับผมซื้อสยามมินนะครับ นี่สยามมินที่ผมซื้อนะครับแต่ว่าเหรียญที่หลายๆท่านมีนะครับ จะเป็นรุ่นนี้ นะครับหยิบขึ้นมาเช็คได้เลยนะครับเหรียญที่หลายๆท่านมีจะเป็นรุ่นนี้นะครับด้านหลัง5 ธันวาคม 2520 5 บาทพระชนมายุ50 พรรษาเหมือนกันนะครับด้านหลังเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเหรียญที่คนส่วนใหญ่มีนะครับ คนส่วนใหญ่จะมีรุ่นประเทศไทย นะครับอันนี้คือเหรียญที่คนส่วนใหญ่มีนะครับ คนส่วนใหญ่จะมีรุ่นประเทศไทยนะครับรัชกาลที่9แล้วก็ ตรงเนี้ยประเทศไทยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผลิตออกมาเยอะ ราคาไม่เกิน10 บาทสภาพผ่านการใช้งานนะครับ เดี๋ยวหลายหลายท่านไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ ด้านก้อยเหมือนกันเพราะว่าเป็นแม่พิมพ์ตัวเดียวกันนะครับเป็นบล็อกด้านก้อยเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกจุดนะครับ5 บาท ด้านหลังนะครับดูด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันนะครับจุดแตกต่างก็คือคำว่าสยามมินกับประเทศไทยนะครับ อันนี้น่าจะเข้าใจแหละผมว่า น่าจะพอเข้าใจนะครับเนี่ยดูจุดจ่ายตังคือจุดนี้นะครับ ต้องเป็นสยามมินนะครับถึงจะขายได้นะครับผมรับซื้อเหรียญละ500ถึง 1,000 บาท สยามมินนะครับถ้าเป็นประเทศไทยผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหลังเหมือนกันทุกจุดนะครับ ด้านหลังเหมือนกันทุกจุดนะครับ ใครมีรุ่นนี้หยิบมาดูได้เลยนะครับ หยิบมาดูด้านหลังเป็นแบบนี้แล้วเราสังเกตด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับ ถ้าด้านหน้าเป็นสยามมินผมรับซื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าด้านหน้าเป็นประเทศไทยคือเหรียญที่ผลิตออกมาเยอะนะครับผมไม่ได้รับซื้อนะครับอันนี้คือพยายามอธิบายให้เห็นตัวอย่างแบบเอาตัวอย่างเหรียญมาให้ดูด้วยนะครับอันนี้ส่งมาอันนี้คือผมซื้อมานะครับ เนี่ยแบบนี้ซื้อเหรียญละพันนะครับ สภาพนี้ซื้อเหรียญละพันนะครับ แต่ว่าต้องเป็นสยามมินนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญ ปีพ.ศ. 2520 นะครับเหรียญ5 บาทใหญ่เนี่ยปีพ.ศ. 2520 จะมีออกมา3รุ่นนะครับก็คือรุ่นนี้1แล้วก็รุ่นนี้นะครับ2 อีกรุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับ3รุ่นนะครับเหรียญ5บาทรุ่นเก่า ขนาดเนี้ยมี3รุ่นรุ่นนี้ก็สยามมินเหมือนกันนะครับด้านหน้าสยามมินแต่ว่าด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่งงนะครับ เหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2520 มีมา3รุ่น นะครับ เจอกันบ่อยเจอกันจริงๆมี3รุ่นนะครับ ครุฑ ปี20นะครับ ประเทศไทย ประเทศไทยปี20แล้วก็สยามมิน นะครับ ปี20เช่นเดียวกันนะครับผมจะเล่าที่มาของเหรียญสยามมินนะครับว่ามาได้ยังไงนะครับความจริงเหรียญรุ่นนี้ ไม่มีในระบบการผลิตนะครับ ด้านหลังแบบนี้และด้านหน้าแบบนี้ไม่มีในระบบการผลิตนะครับระบบการผลิตมีแค่2รุ่นนี้นะครับ คือ5บาทครุฑเฉียงนะครับ5บาทครุฑเฉียงด้านหน้าจะเป็นสยามมินแล้วก็รุ่นประเทศไทยนะครับ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์ภปรนะครับคือมี ที่มีการเล่ากันมานะครับมีเจ้าหน้าที่ ในกองกระสาบที่ผลิตเหรียญนะครับ หยิบแม่พิมพ์ด้านหัวแล้วก็แม่พิมพ์ด้านก้อยสลับกันนะครับคือแม่พิมพ์ด้านก้อยนะครับใช้รุ่นนี้ นะครับแม่พิมพ์ด้านก้อยใช้รุ่นนี้นะครับแล้วหยิบแม่พิมพ์ด้านหัวของครุฑเฉียงมาใส่นะครับเนี่ยคือใช้แม่พิมพ์2รุ่นนะครับ อันนี้ใช้แม่พิมพ์ด้านหัวของ5บาทครุฑเฉียงนะครับแล้วใช้แม่พิมพ์ด้านก้อย ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ พอตีเหรียญปั๊มเหรียญออกมานะครับเนี่ยเหรียญจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านก้อยอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ด้านหัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้คือที่มาของเหรียญ5บาทสยามมินนะครับคือเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 นะครับคือใช้แม่พิมพ์ด้านหัวและด้านก้อยคนละรุ่นกันนั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่สามารถตรวจสอบได้นะครับว่ามีประวัติมีความเป็นมาแบบนี้จริงๆนะครับเหรียญ5บาทสยามมินก็เลยเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับผมรับซื้อสยามมินนะครับรุ่นประเทศไทยมีเยอะผมไม่ได้รับนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าประเทศไทยเนี่ย ยังไม่รับนะครับในกลุ่มซื้อขายกันแค่เหรียญละ10 ถึง 15 บาทแค่นั้นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับประเทศไทยราคาไม่แรงนะครับ เพราะว่าพบเจอกันบ่อยนะครับนักสะสมเขาจะเล่นรุ่นนี้นะครับ นักสะสมเขาจะเล่นรุ่นสยามมินนะครับ เนี่ยใครมีแบบนี้ผมซื้อเหรียญละพันนะครับสภาพนี้นะครับถ้าเกิดว่า เป็นสภาพที่ผ่านการใช้งานแล้วก็ ชำรุดทรุดโทรมไปมากกว่านี้นะครับก็ซื้อไม่ถึงพันนะครับผมมีเรทราคารับซื้ออยู่ที่เหรียญละ500ถึง 1,000 บาทราคาขึ้นอยู่กับสภาพนะครับสภาพสวยก็ได้ราคานะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญสภาพสวยๆอ่ะเหรียญละพันก็ซื้อได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญแบบ สภาพแบบ ชำรุดทรุดโทรมอ่ะนะครับก็ เริ่มต้นที่500แล้วกันนะครับ อันนี้พอเข้าใจนะครับสำหรับเหรียญ5บาทรุ่นสยามมินนะครับอันนี้ก็คือ หลายๆท่านก็สอบถามนะครับว่าผมซื้อไปไหน ผมเป็นพ่อค้านะครับผมหาเหรียญแล้วก็ ซื้อเหรียญเพื่อที่จะนำไปขายนำไปส่งต่อให้กับนักสะสมนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันมีกลุ่มซื้อขายเหรียญมีกลุ่มซื้อขายพระเครื่องมีกลุ่มซื้อขายของเล่นนะครับมันความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ มีกลุ่มคนที่ชอบเหรียญเขาก็จะนิยมซื้อขายสะสมเหรียญกันนะครับอันนี้คือความชอบของแต่ละคนนะครับทำให้เกิดกลุ่มซื้อขายขึ้นนะครับ ก็คล้ายๆกับกลุ่มพระเครื่องนั่นแหละครับ นี่นะครับแต่ว่าบางคนก็ชอบเหรียญนะครับ อันนี้พอเข้าใจนะครับเป็นเหรียญ5บาทสยามมินนะครับรุ่นที่หายากนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจุดสังเกตนะครับ ใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้พลิกดูด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นประเทศไทยปกตินะครับไม่ได้รับซื้อแต่ว่าถ้าเจอด้านหน้าเป็นสยามมินแบบนี้ผมรับซื้อนะครับอันนี้ก็คือน่าจะค่อนข้างชัดเจนนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่รับชมไลฟ์คงจะเข้าใจนะครับ โอเคนะครับไลฟ์นี้สั้นๆนะครับใครที่ มีเหรียญแบบนี้อยากจะขายก็ส่งรูปมาได้นะครับส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับ หน้าเพจผมมีช่องทางการติดต่อให้นะครับอันนี้เป็นหน้าเพจนะครับ มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อ ส่งรูปมาทางข้อความเพจเลยนะครับ <laughs> ผมอธิบายค่อนข้างจะทุกคลิปนะครับเพราะว่า <coughs> ยังมีหลายๆท่านไม่เข้าใจนะครับว่าส่งรูปทางไหนรับซื้อเหรียญแต่ว่าไม่ให้ช่องทางการติดต่อนะครับ <coughs> ทำไมผมจะไม่ให้นะครับเนี่ยระบบของเพจระบบ Facebook มันมีการส่งข้อความให้กันได้นะครับนี่นะครับส่งข้อความนะครับส่งมาเลยนะครับหรือว่าใครที่ไม่สะดวกส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ส่งมาทาง LINE ก็ได้นะครับ Line @734gsflf นะครับอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับเหรียญ5บาทรุ่นเก่านะครับแบบหายากแบบที่นักสะสมต้องการนะครับใครมี5บาทสยามมินผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ500ถึง 1,000 บาทนะครับขอแบบนี้เท่านั้นนะครับมีประเทศไทยส่งมาผมไม่รับนะครับอันนี้คือความชัดเจนนะครับรับซื้อสยามมินนะครับ โอเคนะครับไลฟ์นี้สั้นๆนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปสวัสดีครับ